เอาละครับ ก็ต้องขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ ก็มาอยู่กับผมกับเกม Marvel Super War ก็วันนี้ผมก็จะมาให้ดูอัปเดตใหม่นะครับ ก็คือมันมีฮีโร่สายแท้งตัวใหม่เข้ามาในเกมเว้ย ตัวนั้นมีชื่อว่า อะไรวะ ดูหน่อย มันต้องไปเลนบนเดี๋ยวนี่ สควีรอล เกิร์ล ก็เดี๋ยวเราไปดูกันครับ เน็ตผมช้านะโทษที เดี๋ยวตัดเข้าไปดูในเกมเลยนะคะ สำหรับเลเวล1เนี่ย ก็ skill 1จะยังอัพไม่ได้นะ จำได้แค่ skill 2กับ3นะครับ แต่ก่อนอื่นผมจะขออัพให้เป็นเลเวล18เลยนะ มา สำหรับ skill 1เนี่ยจะมีชื่อว่ากระรอกบินโจมตี ทุกๆครั้งเนี่ย ที่ skill ของ สควีรอล เกิร์ล เนี่ย โจมตีโดนฮีโร่ศัตรูจะเพิ่มสัญลักษณ์ลูกโอ๊ก1ชั้นนาน6วินาที อันนี้เป็น skill ติดตัวนะครับ ulti จะเป็นการนี่ดู ปุ๊บ เหมือนเรียกกระรอกมาช่วยตีมั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะ skill 2จะเป็นการเคลื่อนที่นะครับ skill 3ว่าเพิ่มความเร็วเนี่ย อารมณ์เหมือนสไปเดอร์แมนอะประมาณนั้นอะ ฟิวฟิวสไปเดอร์แมนสไปเดอร์แมน ไม่ใช่แล้วไอ้สัตว์ โทษด้วยนะครับสำหรับคำไม่สุภาพ ดันป้อมไปก่อน อันนี้หมดฝึกฮีโร่ไง ผมจะมาให้ดูรีวิวเฉยๆ คลิปนี้จะมาให้ดูรีวิวเฉยๆนะครับ ปุ๊บ ปุ๊บ สำหรับ skill ulti เนี่ยจะสามารถใช้ได้2รอบนะ เนี่ย รอมัน cooldown ก่อนเนี่ย อันนี้ใช้ได้รอบหนึ่งแล้ว ใช้ skill 2ไปก่อน ปุ๊บ skill 2เนี่ย ถ้าทำแบบเนี้ย จะต้องโดนศัตรูด้วยนะ แล้วพอกดตีธรรมดามันถึงจะเป็นการนี้เนี่ย เขาเรียกว่าอะไรอะเคลื่อนที่ ฮิวก่อนแป๊บนึง แหม จะกลับป้อมเลยเหรอ เกินไปมั้ง <laughs> เล่นอะไรของกูเนี่ย skill 3เหมือนมันจะใช้หนีได้ด้วยมั้ง เนี่ย skill 3ถ้ามีศัตรูมันก็จะทำการเป็นสไปเดอร์แมนทันทีนะ ขอเรียกว่าสไปเดอร์แมนแล้วกัน เพราะว่ามัน บินขึ้นสูงเหมือนสไปเดอร์แมนไง ถ้าไม่มีศัตรูก็แค่เนี้ย เคลื่อนที่ แต่ถ้ามีศัตรูก็ ฟึบฟึบ มันจะอยู่ได้นานกี่วิไม่รู้อะ เนี่ย โอเคก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์ กดติดตามแล้วก็จะเป็นกำลังใจให้ผมมากเลยนะครับ ก็ส่วนจะเป็นคลิปอะไรต่อไปนั้น ผมก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อน ก็สวัสดีครับ บ๊ายบายครับผม บ๊ายบาย